ฟีโน่ 115i ไม่ติดนะครับ ขี่ไปแล้วดับ ไฟออกนะครับ ไฟออก กำลังอัดน้อยมากนะครับ เหมือนว่าไม่ เหมือนจะวาล์วยัน เดี๋ยวลอง เปิดฝาครอบวาล์วเช็คดูนะครับ ครับเปิดออกมาแล้วนะครับ วาล์ว ไอเสียไม่ยันนะครับ วาล์วไอดี ก็ไม่ยันนะครับ แต่ชิดนิดหน่อย เดี๋ยวเช็ควาล์วใหม่ ครับสรุปแล้ววาล์วไม่ยันนะครับ เดี๋ยวลองรื้อดู เช็คปั๊ม เหมือนวาล์วจะรั่ว น่าจะต้องรื้อฝาสูบครับ ลองมาติดตามตอนต่อไปนะครับ ครับมาเช็คฟีโน่ 115i เบื้องต้นนะครับ หมุน ล้อแม่เหล็ก ให้วาล์ว ปิดสนิททั้งสองข้างนะครับ ลูกสูบ ขึ้นศูนย์ใต้บน ครับทดลองน้ำมันหยอดนะครับ ไปที่ช่อง ID นะครับ อยู่เต็มนะครับ ไม่รั่วนะครับ หมุนขึ้นมาให้วาล์ว ขยับได้ให้ปิดสนิทนะครับ ครับ แล้วก็หยอดน้ำมันหยอดไปในช่อง ไอเสียนะครับ หยอดในช่องรูหัวเทียนก็ได้ครับ แล้วก็มาดูช่อง เพื่อความมั่นใจจะได้ไม่ต้องรื้อ แบบบ้านๆนะครับ ครับ ก็เห็นได้ว่า มีน้ำมันซึมออกมาทางช่อง ไอเสียนะครับ นี่นะครับน้ำมันซึมออกมาที่เรา ทดลองว่ามันรั่วหรือไม่ ครับรื้อฝาสูบออกมาแล้วนะครับฟีโน่ มาดู ฝาสูบกันนะครับว่า จะเป็นไปตามคาดที่เราทดสอบทดลอง ไว้ไหม ว่าวาล์วดีไม่รั่วนะครับ มาดูวาล์วไอเสียที่เรา ใช้เบนซินทดสอบ ที่ยังไม่ได้รื้อนะครับ นี่นะครับ ไหลเลยนะครับ นี่ครับ ทำให้ไม่ติด น่าจะเป็นเขม่าเข้าไปคา เดี๋ยวเราลอง มารื้อวาล์วไอดีไอเสียมาบดใหม่ หรือว่าเช็คก่อนว่ามันสึกหรอไปมากแค่ไหน ครับนี่นะครับร่องรอย วาล์ว ไอเสีย รั่วนะครับ ดูที่บ่าวาล์ว บ่าวาล์วก็จะมี ร่องรอยของเขม่า เยอะเลย จะถามเจ้าของรถก็แจ้งว่ายังไม่กินน้ำมันเครื่องนะครับ แต่ก็น่าจะเล็ดลอดมาได้มั่งถ้าเผาไหม้ไม่หมดแบบนี้ นี่นะครับ เป็นจุดจุดจุดปิดไม่สนิท กำลังอาจรั่วออกไปทางวาล์วไอเสียได้ อันนี้ ID ก็ เรียบดีนะครับถึงไม่รั่ว นี่นะครับ วาล์วก็ ยังหนาอยู่นะครับน่าจะ ทำความสะอาดแล้วก็บดใหม่ เก็บบ่าวาล์วเล็กน้อยนะครับ ปาดบนครับเก็บเขม่าด้วย ใช้สายยางเก่ามันจะแข็งมันก็จะ จับหลอดวาล์วได้ดีนะครับใช้บดวาล์ว ครับนี่ครับบดไปหนึ่งรอบ เขม่าที่จับอยู่ก็ไม่มีแล้วนะครับ ยังรั่วอยู่นะครับ ยังไม่อยู่ บดใหม่ ไม่รั่วแล้วนะครับ หลังจาก ปาดบาเก็บบา เรียบร้อยแล้วบดนะครับ ด้วยเครื่องมือชุดเล็ก เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวประกอบ วาล์วสปริงวาล์ว แล้วก็ประกอบกลับคืน มาดูกันที่ว่าจะติดไหมครับ ฟีโน่ 115i ที่มีอาการ ไม่ติดนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยทำวาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองเอาแบตมา ใส่เข้าไปแล้วก็ลองมาสตาร์ทดูนะครับ ครับมีรหัสผิดพลาดอยู่นะครับ 30 40 1 2 42ครับน่าจะสายไม้ขาด ติดแล้วนะครับ ติดง่ายเดินเบาได้ ครับแต่รหัสก็จะโชว์อยู่อย่างนี้นะครับเพราะว่าต้องทำการเปลี่ยนสายใหม่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตาม